หวังว่าเธอจะไม่ไปไหน โอ้ ฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ คำคืนมืดมนลงครั้งใดทำฉันหัวใจไว้วัน คำสัญญาที่ให้กันนั้นไม่จางหายไปเก็บคืนวันที่เคยอ่อนออดคงไว้ในอ้อมกอดแม้ว่าเราต้องห่างกันแสนไกล สูดลมหายใจกล่อมหัวใจปลอบขวัญให้คืนกลับมาใครหนอใครจำพรากพาขวัญไปอยู่ที่ใดอยากมีกันเหมือนดังวันก่อนคำรักชวนใจอ่อนเพ้อรำพันครวญคร่ำเรียกหา เธอ ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมายายน้อล่องลอยหลุดไปอยู่ที่ไหนช่วยบอกได้ไหมใจยายถึงไม่คืนกลับมาฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอวอนช่วยพากลับมา ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมายายน้อล่องลอยหลุดไปเออเออเออ เออ ฝากไว้ให้เธอนานแล้วไม่เจอ โอ้ เฝ้ารอเธอจนหัวใจแทบขาด
สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดหัวใจหน่อยครับ
ราครา
ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ
ยังรออยู่ตรงนี้ไม่ห่าง โอ้ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ใน ใจ
สวัสดีครับ
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลริน เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ กลุ้มไปกับความเหงา รักกันไม่จางไป ตรึงจิตชิดดวงใจยังหอมเป็นชวนเชิญในฝัน เคยแอบแนบเคียงกายอิงแอบไม่รู้คลายใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจเธอนอนเธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่ยอมยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ซ่อนเธอไว้ในใจ เคยแอบแนบเคียงกาย ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ซ่อนเธอไว้ในใจ เพราะสายตาที่อ่อนหวานคำทุกคำที่ชวนฝันดังเสียงเพลงที่ขับขานทำให้ใจฉันเคลิ้มไปคำหวานที่ไม่เคยคิดว่าเป็นเพียงแค่ยาพิษปล่อยใจรักง่ายได้ ลองลองเธอบอกว่ารักกัน ใจฉันมันก็อ่อนแอพ่ายแพ้ใจให้กับเธอลองภาพลวงที่ดูสวยงาม พาให้ต้องเพ้อ เจ็บที่ใจมันไปรักเธอ ตั้งนานเจ็บที่เป็นเธอที่ทำร้ายกัน ได้ลง คนที่เคยเป็นความรักกลับเป็นเพียงแค่ความหลง พอรักคำเดียวทำคนให้พร่ำเพลอฉันหลงเชื่อเธอ สนิทใจ โอ้
สวัสดีครับ ฝาก กดติดตามฝากกดไลค์ผมนะครับฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ
ทุกทุกสิ่ง
เดี๋ยวสัก
นั้นเปลี่ยน
สิบคนเดี๋ยวก็เริ่ม
ลืมตาขึ้นมาและมองท้องฟ้าในตอนไหนเหงาเหลือเกิน
เทรดกันเลยดีกว่าครับ เราเพื่อนเข้ามาก่อนนะครับ
จากไป เมื่อมองพระจันทร์ทุกคืนฉันคิดถึงเธอเกินทนไหว บางครั้งที่ใจอ่อนไหว น้ำตายังบีบยังคั้นร้องออกมาเท่าไร เธอรู้ไหม แต่ละคืนที่มองไม่เห็นใคร
ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ
แต่ละวันเดือนปีที่หมุนไปเธอรู้
เสียงชัดภาพชัดกดหนึ่งให้ผมหน่อยนะครับ
เธอ
เสียงอะไรดังไปเบาไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
เธอแล้วแต่ยัง ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมฉันแต่ละคืนที่มองไม่เห็นใครอด เธอจะรู้บ้างไหม บ้างไหม บ้างไหม ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน ฉันคิดถึงเธอ เหลือเกิน ใครคนหนึ่งคนนั้น ในวันหนึ่งวันนั้น เคยผูกพันกันที่มากมาย เพราะวันที่ห่างเหินมันก็เริ่มห่างหายเพียงแค่เพราะเราไม่เจอกัน ไม่เรียกร้อง
สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็
มา หรือ
คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม
หรืออะไร ถึง
ก็เข้ามาอยู่กับช่อง Easy Easy Trade นะครับ
เอาไว้ในส่วน
ช่องที่จะมาแชร์เทคนิค ทำกำไรในตลาด Binary Option นะครับแบบ Easy Easy นะครับ
มันไม่ไปไหน
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด
ยังอยู่ตรงนี้ ในภาพทรงจำสีจาง
วันนี้ก็จะมาขยี้กราฟ OTC นะครับ วันนี้ก็ตลาดหยุดกันนะครับ วันนี้ ตลาดปกติหยุดนะครับ ธนาคารปิดหมดนะครับ เปิดแต่ OTC นะครับ วันนี้นะ
ความทรงจำสีจางจาง
สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มี โบรกเกอร์เทรดนะครับ ก็ สามารถ เปิดโบรกเกอร์เทรดได้นะครับ ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ
เวลาไม่เดินแล้ว ไม่มีวี่แวว
จะได้มาเทรดพร้อมๆกันนะครับผม ทำกำไรไปพร้อมๆกันครับ
เรื่องเก่าที่เคยหยุดเอาไว้ อยู่ในหัวใจ เวลาของเรา ความรักเมื่อวันวาน ความฝันที่เคยต้องการ มองเข็มนาฬิกาหยุดอยู่อย่างนั้น มันผ่านไปแล้วจริงๆใช่ไหม รักที่มันเนิ่นนาน แต่ลึกๆก็ยังหวั่นไหว ยังฝัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่
ใช่ไหม
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เข้าใจเหมือนกัน
อยากให้เธอยังอยู่ตรงนี้ กับฉัน เหมือนยังรออยู่ เหมือนยังคอยอยู่ เหมือนเธอยังอยู่
สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Easy Easy Trade ไปด้วยนะครับ ตอนนี้จะมาขยี้กราฟ OTC กันนะครับ ตลาดวันหยุดนะครับผม ทำกำไรสักสามออเดอร์นะครับ กับตลาด OTC มาดูกันว่าจะใช้เทคนิคอะไร พิชิตตลาด OTC นะครับผม
ใคร คนที่เคยรู้ใจ รอยยิ้มที่เคยรู้จัก กำลังจะ
ถ้าเกิดใครพร้อมที่จะทำกำไรพร้อมกันก็กดหนึ่งให้ผมหน่อยนะครับ
คำพูดที่สิ้นใจ ที่เคยว่ารักมากมาย ไม่มีอีกแล้วนับจากนี้ แต่คนจะไป ก็ต้องไป รักเท่าไรแต่ฉันคงทำได้เท่านี้
ไปตั้งค่ากันเลยดีกว่า
ได้แต่ยังยอม
ใช้เป็น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วกันนะครับ ตั้งเป็น อี เอ็ม เอ นะครับ เลือกสีตามใจชอบเลยนะครับ แล้วกดเลือกใช้นะครับ แล้วกดเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เข้าไปที่แนวโน้มนะครับ เลื่อนหาคำว่า Elder นะครับ โอเคครับ ใช้ค่าปกติครับ กดเลือกใช้เลยนะครับ จะได้หน้าตา indicator สองตัวนี้ขึ้นมานะครับ Elder กับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ ก็เราจะเปิดคู่เงินมานะครับ เลือกคู่เงินก่อนนะครับ
เธอ เธอเคยเป็นทุกสิ่งจะขอขอบคุณทุกอย่างที่เคยให้ฉันจนวันนี้ แต่คนจะไป ก็ต้องไป รักเท่าไรแต่ฉันคงทำได้เท่านี้
สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ
ได้แต่ยังยอมรับความเจ็บปวด และฉันจะอดทน แม้แทบขาดใจ ไม่อาจจะวิ่งหนี ความจริง ที่มันโหดร้าย จะพร้อมที่ยอมเข้าใจความเปลี่ยนแปลง ที่อยู่เพื่อเรียนรู้ความเจ็บปวดจะฝืนเดินต่อไป แม้ไร้เรี่ยวแรงแต่คงมีที่สักวันหนึ่งฉันจะเข้มแข็ง ถึงแม้ไม่รู้ต้องนานสักเท่าไร และคงมีที่สักวันหนึ่ ฉันจะเข้มแข็ง ถึงแม้ไม่รู้ต้องนาน สักเท่าไร สักเท่าไร
โอเคครับตรงนี้สวยครับ โอเคเข้าเงื่อนไขครับ เอลเดอร์เปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ แท่งเทียนปิดอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าครับ ก็ทำการกด buy ครับ
เมื่อวานก็คือเมื่อวานพรุ่งนี้ยังไงยังไม่รู้เหมือนกัน ชีวิตแค่วันต่อวันเท่านั้นในเมืองวกวน
เตรียมทบอีกหนึ่งไม้นะครับผม ถ้าไม้นี้ยังปิดแดงอยู่นะครับ จะทบอีกหนึ่งไม้นะครับ
ที่มีไม่พอก็อย่าแค้น
จะทบไปที่ สองหมื่น นะครับ โอเคครับ กดทบไปที่เรียบร้อยครับ
นี้
โอ้โห
มันก็ต้องดิ้นรน
ได้ราคา
ไม่มีฝันอะไรยิ่งใหญ่ แค่ให้พอมีแรงหายใจ แบกภาระขึ้นบนบ่าแล้วก้มหน้ากัดฟัน ก้าวเดินให้บทเพลงนำทางชีวิตมุ่งหน้าต่อไป ให้รอยยิ้มคนอยู่ข้างหลัง
ขึ้นสวยแล้วครับ
ประคอง สองมือมันจะคว้าอะไรก็เอา ขอแค่พอแบ่งเบาครอบครัวได้พึ่งพาล้มลงไปกี่ครั้งถ้ามันไม่ยอม
คู่เงินยูโรกับเงินไทยนะครับ เงินบาทนะครับ
หลอกโชคชะตา
เทรนขาขึ้นชัดเจนครับ
ชีวิตเหมือนถนนลูกรัง
โอเคครับ
ฝุ่นบังจนไม่รู้
บวกมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาทครับผม
ทาง ต่อให้เป็นด้านช้าง
ออเดอร์แรกครับ สวยๆครับ
เดินก้าวไป ไม่มีฝันอะไรยิ่งใหญ่ แค่ให้พอมีแรงหายใจ แบกภาระขึ้นบนบ่าแล้วก้มหน้ากัดฟัน ก้าวเดิ
เราไปหาออเดอร์ที่สองดีกว่าครับ คู่นี้น่าสนนะ น่ากด sell นะครับ กด sell ก็ได้ ขึ้นมาชนแนวต้านนะครับ กด sell ครับ ลงมาสวยครับ ออเดอร์ที่สองครับผม รอลุ้นครับผม อีกยี่สิบห้าวิครับ ไหวไหมครับ
ให้บทเพลงนำทางชีวิตมุ่งหน้าต่อไป ให้รอยยิ้มคนอยู่ข้างหลังนั้นช่วยประคอง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ ออเดอร์นี้ก็บวกที่ เก้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ ออเดอร์ที่สองครับ ตอนนี้ผมบวกมาแล้วที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม สองออเดอร์ครับ ทำกำไรแบบ Easy Easy กับตลาด OTC ครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะตลาด OTC นะ ได้ที่หนึ่งออเดอร์ก็จะปิดงานแล้วนะครับผม รอดูครับว่าแท่งต่อไปจะ ออเดอร์จะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดออเดอร์เปลี่ยนเป็นสีแดงเราจะทำการกด sell นะครับ เพราะว่าแท่งเทียนวิ่งอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะครับ
นานแล้วที่เราไม่เจอแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าคิดถึงเธอขนาดไหน เธอจะคิดถึงฉันบ้างไหม ไม่เคยอยากจะน้อยใจแค่เพียงห่วงใยฉันบ้า
ก็ถ้าเกิด
ง ไม่อยากให้เธอ
ใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ อยากเรียนรู้นะครับ ก็สามารถ
แต่ทนแล้ว
กดเข้าไปลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับผมจะมีลิงก์เข้ากลุ่มเรียนฟรีอยู่นะครับผม
ไม่ได้เรียกร้องต้องการในสิ่งใดมากมายขอเพียงแค่นิดหน่อย แค่เพียงเธอรู้ว่ามีคนที่ยังเฝ้าคอยเธออยู่ตรงนี้ อยากให้เธอรักฉันหน่อย รักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา อยากให้เธอได้คิดถึงหน่อย คิดถึงหน่อย ขอได้โปรดกรุณา เพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ อยากจะเจอทุกๆเวลา รักฉันอยู่หรือเปล่า คิดถึงฉันหรือเปล่า กลับมา เจ้าผู้งามคนไข้ผู้แก้มใสๆเป็นจังไดแน่บ่ คิดฮอดกัน
ออเดอร์นี้ไม่อยากปวดเลยเนี่ย
สองเฮาบ่ได้
เอาสักหน่อยมา sell นะครับออเดอร์นี้ได้ไหม
น้ำเฮาจักหน่อยแน่บ่ค่อยยังท่าเจ้าคือเก่าละเนาะคือจังต้มไก่ใส่ซาบ่พอสิเฮ็ดจังได๋ ซอยลิโตนข่อยแน่ถ้าบ่ไว้ใจอ่อนแอ ไม่ได้เรียกร้องต้องการในสิ่งใดมากมายขอเพียงแค่นิดหน่อย แค่เพียงเธอรู้ว่ามีคนที่ยังเฝ้าคอยเธออยู่ตรง
ตรงนี้ไม่ทันนะ นี่เป็นเหมือนทบไม้สองเลยนะ โอเคลงมางี้ โอ้โหเปิดราคาไม่ดีครับ ดีเลยจัด ขอซ้ำอีกหน่อยครับ
เพราะฉันมีสิ่งเดียวคือเธอ อยากจะเจอทุ
โอ้ไปแล้วครับ โอเคจะปิดงานได้เลยไหมครับ ออเดอร์สุดท้ายครับ ขึ้นสวยครับ ตรงนี้ผมเข้าเป็นไม้สองครับ แต่เข้าเป็นไม้แรกของผมนะครับ เป็นออเดอร์ทบนะครับ โอเคครับ ปิดงานที่ร้อยสามออเดอร์ครับ บวกมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม บาทครับผม ก็บวกมาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน พอดีนะครับ สามออเดอร์ครับ ก็ตรงนี้เข้าเงื่อนไขนะครับ เอลเดอร์เป็นสีขาวนะครับ มากกว่าหนึ่งแท่งนะครับ แล้วมีแท่งสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แท่งนี้ผมก็เลยต้องกด buy นะครับ แต่ว่าผมมาไม่ทันนะครับ เลยเข้าเป็นเข้าไม้ทบนะครับ ทีนี้ก็ปิดเขียวไปครับ ก็ปิดบวกมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสาม บาทครับผม ปิดงานเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ถ้าเกิด ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดไลค์นะครับผม กับเทคนิคดีๆนะครับผม ถ้าเกิดใครยังไม่มีบัญชีเทรดก็ สามารถเข้าที่หน้าโปรไฟล์ได้